กราบสวัสดีเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญไทยวัตถุมงคลนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเหรียญไทยวัตถุมงคลนะครับผม และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเรานั่นเอง ถ้าพูดถึงเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทที่พอจะมีราคานะครับก็คือเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับกับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ที่มีราคาตามที่นักสะสมเขาเล่นหากันนะครับแต่วันนี้นะผมได้ข้อมูลที่น่าสนใจมาหนึ่งอย่างนะครับก็คือ เหรียญห้าบาทปีนี้นะครับมีราคา แน่นอนนะครับขอให้เพื่อนๆดูคลิปให้จบนะครับราคาสูงถึง สี่พันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญห้าบาทปีนี้อยู่ในมือนะครับ อย่าลืมนะครับพลิกกลับมาที่ด้านหลังนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆเห็นเหรียญ ห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับผม แบบที่ มีขีดกระเบื้องข้างหน้าตรงนี้นะครับบอใบไม้นะครับผม มีราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมแน่นอนนะครับเนื่องจากปีสามหกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ค่อนข้างที่จะมีอายุ นะครับการใช้งานพอสมควรนั่นเองนะครับผม ดังนั้นนะครับเหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ แบบที่ไม่มีขีดกระเบื้องนะครับก็มี อ่านักสะสมนะครับเล่นกันนะครับแบบที่มีขีดกระเบื้องนะครับก็มีนักสะสมเล่นกันนะครับ แต่แบบที่ มีขีดกระเบื้องนะครับก็คือจะเล่นแพงกว่านะครับก็คือเล่นกันถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนแบบที่ไม่มีขีดกระเบื้องนะก็ราคาก็จะ drop ลงมานะครับผม ก็ต้องดูตามสภาพการใช้งานหรืออะไรต่างๆด้วยนะครับผมถ้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ได้ สี่พันห้าร้อย บาทแน่นอนครับสภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี แบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆนักสะสมคนไหนมีนะครับเหรียญห้าบาทพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับอยู่ในมือนะครับอย่าลืมนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังนะครับดูที่พศก่อนนะครับผมถ้าเป็นปีสามหกนะครับให้ดูตรงขีดกระเบื้องนะครับตรงข้างหน้าบอใบไม้นะครับผม ถ้ามีขีดกระเบื้องนะครับทาง channel เหรียญไทยวัตถุมงคลนะครับยินดีรับซื้อให้เพื่อนๆ Fc ในราคาที่สูงนะครับตามที่ประกาศไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผม โอเคนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเหรียญไทยวัตถุมงคลด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมนะครับคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสในการซื้อขายเหรียญกับทาง channel เหรียญไทยนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยไลน์แอดนะครับอยู่ที่หน้าช่องนะครับตลอดเวลานะครับผมสามารถแอดไลน์เข้ามาหาผมได้ที่ อ่าไลน์แอดหน้าช่องเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ